มาสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วฮือปากกับเสียงบ่ตรงกันคือหลายๆคลิปนะ คืออย่างที่บอกทุกคนเพิ่งจัดโดรนมาใหม่ ก็เลยคือตอนเนี้ยเครื่องบันทึกเสียงหรือการอัดเสียงอัดไมค์เนี่ย มันบ่เข้าผมก็เลยเอามันนั่งพากย์ให้เบิ่งนั่นจักเว้าอีหยังในคลิปโอ้มาลงมงเกงไปแล้วครับทุกคน ก็คือเดี๋ยวผมจะเอาโดรนเนี่ยบินขึ้นเบิ่งภาพมุมสูงหรือวิดีโอมุมสูงของจุดที่ผมมานอนเมื่อคืน ในคลิปอีหยังล่ะอีหยังล่ะเอาขึ้นไปเบิ่ง ขึ้นไปเบิ่งมันเป็นจั่งใด มันงามบ่บังคับขึ้นไปแล้วจักเว้าอีหยังอะ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือในคลิปเนี่ยผมบันทึกเสียงแล้ว แต่มันบ่เข้าไมค์ ก็ดีคือกันเป็นการทดสอบนะเป็นการทดสอบอ่ะขึ้นมาแล้วอยู่นี่เขาเอิ้นที่พักสงฆ์อีหยังน้อนี่เนาะครับนี่
ปฏิธรรมวังคลัง
ปฎิธรรมวังคลังอยู่จังหวัดจันทบุรีโอ้เมื่อคืนนอนฟังเสียงลมนอนฟังเสียงน้ำตกนอนฟังเสียงเขียดอีหมูฮ้องเอ็ดเอ็ดเอ็ดทุกคนพู้นน่ะแพนกล้องขึ้นไป สวัสดียามเช้า FC แฟนเพจสุขุสุคนวันที่29เดือนพฤศจิกา2566ก็คือโปรแกรมของเพจนะจะมุ่งหน้าไปจังหวัดตราดไปเกาะกูด อาจจะบ่ได้รีวิวถนนเต็มรูปแบบเดี๋ยวขอไป survey เบิ่งก่อนแต่ก็ อาจจะมีคลิปให้เบิ่งอยู่ทุกคนนี่ข้างหน้าของเรารู้สึกว่าจะเป็น ภูเขาลูกนั้นเห็นเป็นลางๆก็คือก็น่าจะเป็นเกาะกูดเกาะกูดว่าซั่นเขาคิดจะกูดทุกคนกูดๆเนาะมาจันทบุรีมาตราดนี่มีแต่กูดๆเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศมุมสูงบ่ได้เห็นโดนแล้วทุกคน กลับมารอบนี้ถ่ายให้เบิ่งจัดเต็ม นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งอีกคลิปหนึ่งที่ทดสอบกล้องลองกล้องเห็นบ่พระอาทิตย์ขึ้นทิวภูเขาสวยงามหั่นนะ อากาศดีๆแบบนี้อากาศเย็นๆแบบนี้ได้สักกักสักโบกคือจีดีเนาะแต่มันบ่ได้มันอยู่ในวัดพี่น้อง <laughs> นั่นเห็นบ่พระอาทิตย์ขึ้นมุมภูเขาสวยงามมากๆเลย อ้าวบ่รู้สิเว้าอิหยังเดี๋ยวฟังดนตรีประกอบไปทุกคน